ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เรามาถามเด็กม.รังสิตกันดีกว่าว่า รู้ไหมว่าม.รังสิตมีหัวข้อการเรียนที่เข้าใจนักศึกษา และมีคุณครูคนใหม่ด้วย ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมต้าชาราครับผม
ต้านะครับ นิเทศการกีฬาครับผม
สิตาค่ะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
ลูกพับค่ะ อยู่คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
น้ำตาลค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
รู้ไหมครับว่าม.รังสิตมีหัวข้อการเรียนที่เข้าใจนักศึกษา และมีคุณครูคนใหม่ด้วย
ไม่รู้เลยครับ มีมีด้วยเหรอครับ
ไม่รู้เลยครับ พี่รู้หรือเปล่าครับ
รู้ค่ะ ก็คือวิชา rsu หนึ่งแปดศูนย์ รังสิต My Style ครูผู้ฮีลใจใช่ไหมคะ
แล้วรู้ไหมครับว่าใครสอน
รู้ค่ะ มีพี่คริส พี่เกรซ พี่อ้อยมาเป็น Special Guest ค่ะ อีกคนนึง
ปู่ย่าตา
ยายปอมแปมค่ะ แค่ชื่อก็น่าเรียนแล้วค่ะ
รู้สิคะ ก็ rsu หนึ่งแปดศูนย์รังสิต My Style ครูผู้ฮีลใจ มีทั้งพี่คริส พี่เกตพี่ป๋อมแปม แล้วก็พี่อ้อย มาเป็น Special Guest พร้อมลงทะเบียนเรียนแล้วค่ะ
โอ้โห วิชาเรียนครูแต่ละท่านเนี่ยน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ พร้อมแล้ว ปูเสื่อรอเรียนเลยครับ